ตลาดกัญชาบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ จากยุคที่เหมือนจะง่าย ใครปลูกอะไรก็ขายได้หมด ตอนนี้กลายเป็นสมรภูมิที่แข่งกันดุเดือดมากคำถามใหญ่ที่หลายคนคงคิดอยู่ในใจก็คือ แล้วรายย่อยอย่างเราๆเนี่ยจะอยู่รอดกันได้ยังไง ใช่เลยครับ กัญชาไม่ใช่ของใหม่อีกต่อไปแล้ว นี่คือความจริงข้อแรกที่เราต้องยอมรับกันให้ได้เลยนะ คือยุคตื่นทองมันจบไปแล้วครับ ตอนนี้มันคือสมรภูมิจริง ๆ ที่มีแต่คนเก่งๆ แล้วก็รายใหญ่ ๆ เพิ่มขึ้นมาทุกวัน พอสถานการณ์เป็นแบบนี้คำถามที่มันจี้ใจเลยก็คือ แล้วที่ยืนของผู้เล่นตัวเล็กๆ ในเกมนี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ หรือว่ามันไม่มีที่สำหรับเราแล้ว คำตอบก็คือที่ยืนน่ะยังมีอยู่แน่นอนครับ รายย่อยยังไม่หายไปไหนหรอก แต่การจะอยู่รอดในเกมยาวๆแบบนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การปลูกให้เก่งขึ้นนะ แต่เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดกันใหม่หมดเลย ต้องปฏิวัติมุมมองการทำธุรกิจของเรากันเลยทีเดียว เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยดีกว่า คือการเผชิญหน้ากับความจริง ความจริงใหม่ของตลาดในวันนี้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ มีอยู่ สาม เรื่องหลักๆ เลยนะ ที่เราต้องยอมรับให้ได้ หนึ่ง. คือตอนนี้กัญชามันไม่ใช่ของหายากอีกต่อไปแล้ว สอง. ราคาขายมันไม่มีทางกลับไปสูงเหมือนช่วงแรก ๆ ได้อีกแล้ว และ สาม. คู่แข่งมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวันไม่มีลดลงแน่นอน ใครที่ยังยึดติดกับภาพเดิมๆอยู่ต้องบอกเลยว่าอันตรายมากๆครับ และคำถามคือ ตลาดทุกวันนี้เขาต้องการอะไรกันแน่คำตอบคือเขาไม่ได้ต้องการแค่ของดีครับ แต่เขาต้องการความสม่ำเสมอและความน่าเชื่อถือ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเราเป็นเจ้าของร้าน เราก็อยากได้ซัพพลายเออร์ที่ส่งของได้คุณภาพเท่าเดิมทุกครั้ง ส่งตรงเวลาไม่ใช่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายใช่ไหมล่ะครับ พอเรารู้แล้วว่าตลาดเป็นยังไง ทีนี้มาดูกันบ้างว่า เออแล้วทำไมรายย่อยอย่างเราๆ ถึงมักจะเสียเปรียบในเกมนี้ จุดอ่อนจริง ๆ ของเรามันอยู่ตรงไหนกันแน่ ต้องบอกก่อนว่ารายย่อยส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้เพราะปลูกไม่เก่งนะ ฝีมือนี่สู้ได้สบายมาก แต่เรามักจะแพ้ในเกมธุรกิจมากกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนต่อหน่วยที่ยังไงก็สูงกว่าฟาร์มใหญ่ ๆ ไม่มีอำนาจไปต่อรองราคากับใคร ไม่มีตลาดประจำรองรับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เรายังไม่มีแบรนด์ที่แข็งแรงพอ โอเค พอเห็นปัญหาแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาหาทางออกกันครับ นี่คือ หก วิธีคิดใหม่ที่จะเป็นทางรอดสำหรับผู้ปลูกรายย่อยอย่างเรา ข้อแรกเลยนะ ต้องโยนความคิดที่จะไปแข่งเรื่องปริมาณทิ้งไปเลยครับ การพยายามจะปลูกให้ได้เยอะๆ เพื่อไปสู้กับฟาร์มใหญ่ๆ เนี่ย มันเหมือนเอามดไปสู้กับช้างอะครับ ยังไงก็ไม่มีทางชนะ สิ่งที่เราควรทำคือ หันกลับมาถามตัวเองว่า แล้วเรามีอะไรที่ฟาร์มใหญ่ไม่มี จุดแข็งของเราคืออะไร อาจจะเป็นการดูแลที่ละเอียดใส่ใจทุกขั้นตอน การปลูกสายพันธุ์เฉพาะทางที่ตลาด niche เขาต้องการ หรือการรักษาคุณภาพให้มันนิ่ง ให้มันสม่ำเสมอทุกล็อต นี่แหละครับคือสนามที่เราได้เปรียบ ข้อ สอง ข้อนี้ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะ คือเราต้องรู้ต้นทุนที่แท้จริงของตัวเองครับ ผู้ปลูกเยอะมาก ไม่เคยคำนวณเลยว่าต้นทุนต่อกรัมจริง ๆ มันเท่าไหร่กันแน่ พอจะขายก็ตั้งราคาตามๆกันไป สุดท้ายกลายเป็นว่าทำงานฟรีไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับจำไว้เลยว่าคนที่รอดในเกมนี้ไม่ใช่คนที่ขายแพงที่สุด แต่คือคนที่คุมต้นทุนได้ดีที่สุดต่างหาก อยากให้ลองหยุดคิดกับตัวเองสักแป๊บหนึ่ง แล้วตอบคำถามนี้จริง ๆ จังๆ เลยนะ ว่าต้นทุนต่อกรัมของผลผลิตเราเนี่ย มันเท่าไหร่กันแน่ แค่ตอบคำถามนี้ได้ ก็คือก้าวแรกของการทำธุรกิจอย่างมืออาชีพแล้วครับ วิธีคิดที่ สาม คือ ต้องเปลี่ยนลำดับความคิดใหม่หมดเลย จากเดิมที่ปลูกก่อนแล้วค่อยหาที่ขาย ให้เปลี่ยนมาเป็น หาตลาดให้เจอก่อน แล้วค่อยวางแผนว่าจะปลูกอะไร มันเหมือนสร้างบ้านเลยครับ เราต้องรู้ก่อนว่าจะสร้างให้ใครอยู่ มีแบบแปลนที่ชัดเจน ก่อนจะลงเสาเข็มใช่ไหมครับ ทางรอดข้อที่ สี่ จำคำนี้ไว้เลยนะ ความสม่ำเสมอคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของรายย่อย ทำไมถึงบอกว่าเป็นอาวุธ เพราะในตลาดที่ของมันเยอะแยะไปหมดเนี่ย สิ่งที่คนซื้อมองหาที่สุดคือความไว้ใจครับ เขาจะเลือกร้านที่ของดีเหมือนเดิมทุกครั้ง มากกว่าร้านที่เก่งมากๆ แต่มามาหายหายแน่นอน ข้อที่ ห้า อย่าสู้คนเดียวครับ ยุคนี้มันเป็นยุคของเครือข่ายการรวมกลุ่มกันเนี่ยจะช่วยสร้างพลังให้เราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการรวมกันสั่งซื้อปุ๋ย เพื่อให้ได้ราคาที่ถูกลง การแชร์ความรู้ หรือแม้กระทั่งการรวมผลผลิตกันเพื่อไปต่อรองกับผู้ซื้อรายใหญ่ ในอนาคตนะ คนที่เชื่อมโยงเก่งอ่ะอาจจะอยู่รอดได้ดีกว่าคนที่เก่งที่สุดด้วยซ้ำไป และข้อสุดท้ายครับ เราต้องเลิกคิดแบบตีหัวเข้าบ้าง หรือหวังรวยข้ามคืนได้แล้ว เกมนี้มันเป็นเกมยาวครับ คนที่จะอยู่รอดคือคนที่วางแผนเป็นปีๆ คิดเป็นรอบการผลิต และยอมที่จะได้กำไรน้อยลงหน่อย แต่ว่ามันได้เรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอและยั่งยืน เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง ทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือสิ่งที่เราต้องเลิกทำแบบเด็ดขาด ถ้าอยากจะไปต่อในเส้นทางนี้ ดูตารางนี้สิครับ มันชัดมากๆเลยนะ ทางซ้ายคือสิ่งที่ต้องเลิกทำโดยด่วน อย่างการปลูกตามกระแส ใครฮิตอะไรก็ปลูกตามเขาไปหมด เลิกได้แล้วครับ แล้วก็เลิกการทำงานแบบไม่บันทึกต้นทุน ส่วนทางขวาคือสิ่งที่เราต้องเริ่มทำ คือหันมาคิดยาวๆ รู้ต้นทุนจริง ๆ ของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเลย เลิกทำอะไรที่มันเทาๆ แล้วหันมาสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความไว้ใจให้ลูกค้าดีกว่าครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ มาสรุปกันหน่อยว่า จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ตกลงแล้วที่ยืนจริง ๆ ของผู้ปลูกรายย่อยอย่างเราๆเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ นี่คือหัวใจของมันเลยครับ รายย่อยจะอยู่รอดได้ ไม่ใช่เพราะเราตัวเล็กนะ แต่เพราะว่าเรารู้ คือรู้ตัวเราเองว่าเราเก่งอะไร รู้เกมว่าตลาดตอนนี้เขาเล่นกันยังไง และที่สำคัญที่สุดคือ รู้ว่าเราควรที่ยืนอยู่ตรงไหนในสนามการแข่งขันนี้ ถ้าจะให้ย่อยเป็นกุญแจ สาม ดอกที่จะพาเราไปต่อได้นะ ก็คือ หนึ่ง. ต้องรู้ต้นทุน อันนี้สำคัญสุด สอง. ต้องรู้ตลาด คือรู้ว่าลูกค้าเราคือใคร และ สาม ต้องรู้คุณค่าของตัวเอง คือรู้ว่าเรามีดีอะไรที่คนอื่น โดยเฉพาะรายใหญ่ ๆ เขาให้ไม่ได้ เส้นทางข้างหน้ามันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนช่วงแรกๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีทางไปต่อนะ ถ้าเราปรับวิธีคิดแล้วลงมือทำอย่างถูกต้อง ผมเชื่อว่าผู้ปลูกรายย่อยอย่างเราก็ยังมีที่ยืน และสามารถไปต่อในวงการนี้ได้อย่างแน่นอนครับ